คอหวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถเจนนี่รัชนกถือฤกษ์ดีถอยรถหรูป้ายแดงราคากว่า 10 ล้าน เจ้าตัวยกให้เป็นลูกสาวคันใหม่ของบ้าน เรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านสำหรับเจนนี่รัชนกเกตสุวรรณหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนอกจากผลงานเพลงและบทบาทของการเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้ว เจ้าตัวยังมีโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวรายการดัง และล่าสุดกับการเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์ และงานแสดงส่วนบทบาทของการเป็นแม่เธอก็ทำได้ดีอย่างไร้ที่ติหลังเข้าประตูวิวาห์กับสามียิว ฉัตรมงคลและมีทายาทคือลูกสาวตัวน้อยน้องยูจิน ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ตัดสินใจซื้อบ้านหลังโต ราคาหลายสิบล้านเพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกสาวอีกด้วย เจนนี่ถอยรถหรูเป็นของขวัญให้ตัวเอง โดยเจนนี่ขอมอบของขวัญให้กับตัวเองด้วยการควงคู่สามีและลูกสาวไปเลือกซื้อรถหรู เนื่องในวันเกิดล่วงหน้างานนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพรถคันงาม พร้อมระบุข้อความว่า ฝันให้ไกล ไปให้ถึงพอร์ชคันแรกในวัย 28 ปีที่ทำงานหนักเหมือนเป็นหนี้ก็เพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ เจอกันเร็วๆ นี้ลูกสาวคันใหม่ของแม่เจนของวันเกิดล่วงหน้าให้ตัวเองในปีนี้ ซึ่งเป็นสปอร์ตไฟฟ้าจากปอร์เช่ รุ่นเทกันสีชมพูในราคากว่า 12 ล้านบาท เจนนี่เผยว่ารถคันนี้ถูกใจทุกอย่างและยังเป็นรถไฟฟ้าด้วย ซึ่งในวันนี้วันที่ 11 มิถุนายน เป็นวันที่เจ้าตัวได้เป็นเจ้าของรถสุดหรูคันดังกล่าวอย่างเต็มตัว เจนนี่ไม่พลาดรีบโพสต์ภาพ พร้อมระบุแคปชั่นว่า รับลูกสาวอีกคันกลับบ้านกัน งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดี โดยเฉพาะคอหวยที่โฟกัสไปที่เลขทะเบียนรถ ซึ่งปรากฏให้เห็นเลขสวยชัด คือคอระฆัง 4336 กรุงเทพมหานครใครที่กำลังหาช่องทางรวย ก็สามารถนำไปตีออกมาเป็นเลขเด็ด เพื่อเก็งหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ที่กำลังจะมาถึงกันได้เลย